น,นิสงแห่งการปฏิบัติสมาธิแบบต่างๆราหุลเธอจงเจริญเมตตาภาวนาเถิดเมื่อเธอเ,ธอเจริญเมตตาภาวนาอยู่พยาบาทจากักละไปราหุลเธอจงเจริญกรุณาภาวนาเถิดเมื่อเธอเจริญกรุณาภาวนาอยู่วิหิงสาความคิดเบียดเบียนจากละไปราหุล เธอจงจเจริญมุทิตาภาวนาเถิดเมื่อเธอจเจริญมุทิตาภาวนาอยู่อรติความไม่ยินดีด้วยใครๆจักละไปราหุลเธอจงจเจริญอุเบกขาเถิดเมื่อเธอจเจริญอุเบกขาอยู่ปฏิฆะหรือความหงุดหงิดแห่งจิตจักละไปราหุลเธอจงจเจริญอสุภาพภาวนาเถิด เมื่อเธอเจริญอสุภภาวนาอยู่ราคะจักละไปราหุนเธอจงเจริญอนิจจะสัญญาภาวนาเถิดเมื่อเธอเจริญอนิจจะสัญญาภาวนาอยู่อัสมิมานะคือความสำคัญว่าตัวตนและของตนจักละไป